สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องราวน่ารู้ที่เราจะมาเจาะลึกกัน วันนี้เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยคำถามที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยมันมาจากไหนจักรวาลเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง
เป็นคำถามที่โอ้โหมนุษย์เราสงสัยกันมานานมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันครับ จาก2มุมมองหลักๆ ที่น่าสนใจมากคือวิทยาศาสตร์ยุคใหม่กับภูมิปัญญาจากพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ เราจะลองดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ ทั้งบทความวิทยาศาสตร์อย่างของ National Geographic หรือว่างานวิจัยต่างๆ แล้วก็เทียบกับคำสอนคำอธิบายในทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นจากพระไตรปิฎกอรรถกถา หรือบทวิเคราะห์ใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
ครับผม เป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่ามนุษย์เราเนี่ยพยายามหาคำตอบเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้กันยังไง ไม่ได้จะมาตัดสินว่าเอ๊ะใครถูกใครผิดนะครับ แต่อยากจะสำรวจแผนที่ความคิดที่มันน่าทึ่งเหล่านี้มากกว่า
งั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ งั้นที่มุมมองวิทยาศาสตร์ก่อนเลย ทฤษฎีที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือ Big Bang
ใช่ค่ะ Big Bang นี่เป็นทฤษฎีหลักเลย ที่ใช้อธิบายจุดกำเนิดของเอกภพหรือจักรวาลของเรา แนวคิดหลักๆก็คือ เอกภพเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะคะ แต่เริ่มต้นจากจุดที่เล็กมากๆ มากๆ มากๆ
เล็กขนาดไหนครับ
เขาว่ากันว่าเล็กกว่าอะตอมอีกค่ะ แล้วก็ร้อนมากๆ แล้วก็หนาแน่นแบบสุดๆ ไปเลย เมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อน แล้วก็เกิดการขยายตัวครั้งใหญ่ ระเบิดออกมา
โหจุดเริ่มต้นที่เล็กกว่าอะตอม ร้อนจนจินตนาการไม่ออกเลยนะครับเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากจุดนั้นล่ะครับ
ในเสี้ยววินาทีแรก ๆ เลยนะคะ เกิดสิ่งที่เรียกว่าการพองตัวหรือ inflation คือเอกภพมันขยายขนาดแบบพรวดพราดมหาศาลเลยค่ะ
เร็วมาก
เร็วกว่าความเร็วแสงอีกค่ะ ซึ่งการพองตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยอธิบายว่าทำไมเอกภพในภาพรวมมันถึงดูค่อนข้างสม่ำเสมอกัน
อ๋อ ครับ
จากนั้นเอกภพก็เย็นตัวลงนิดหน่อย กลายเป็นเหมือนซุปอนุภาคร้อนๆ ที่เรียกว่าควาร์กกลูออนพลาสมาตอนนั้นเนี่ยมีทั้งสสารแล้วก็ปฏิสสารเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วมันก็ชนกันหายกันไป
เอ๊ะ แล้วถ้ามันชนกันแล้วหายไป ทำไมตอนนี้ถึงเหลือแต่สสารล่ะครับ ทำไมเราถึงอยู่ที่นี่ได้
นั่นล่ะค่ะ เป็นปริศนาสำคัญข้อหนึ่งเลย คือนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีความไม่สมดุลเกิดขึ้น นิดหน่อย นิดเดียวจริง ๆ ค่ะ ที่ทำให้สสารเนี่ยรอดจากการถูกทำลายล้างโดยปฏิสสารมาได้
แค่นิดหน่อยที่ว่านี่
ใช่ค่ะ นิดหน่อยที่ว่านี้แหละค่ะ กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในจักรวาลปัจจุบันนี้เลย
น่าทึ่งมากครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
พอผ่านไปสักประมาณ3นาทีแรกหลังบิกแบงเอกภพเย็นลงอีกหน่อย โปรตอนกับนิวตรอนก็เริ่มจับตัวกันค่ะ เกิดเป็นนิวเคลียสของธาตุเบาๆ อย่างไฮโดรเจน ประมาณ 75%แล้วก็ฮีเลียมอีก 25%
ซึ่งสัดส่วนนี้ก็ตรงกับที่เราตรวจวัดได้ในปัจจุบัน
เป๊ะเลยค่ะ อันนี้เลยเป็นหลักฐานสำคัญมากๆ ชิ้นหนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีบิกแบง
แสดงว่าในช่วงแรกๆก็ยังไม่มีดาว ไม่มีกาแล็กซี่อะไรเลยสิครับ มีแต่แก๊สร้อนๆ ทึบๆ ลอยฟุ้งไปหมด
ประมาณนั้นเลยค่ะ เอกภพตอนนั้นยังร้อนจัด แล้วก็ทึบแสง เหมือนมีหมอกลงจัดๆ แสงยังเดินทางไปไหนไม่ได้
และเมื่อไหร่ที่มันเริ่มใสขึ้นมาครับ
ต้องรอจนเอกภพอายุได้ประมาณ 380,000 ปีค่ะ ตอนนั้นมันเย็นลงพอที่อิเล็กตรอนเนี่ยจะเข้าไปรวมกับนิวเคลียสได้ กลายเป็นอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า จังหวะนั้นล่ะค่ะ ที่เอกภพมันโปร่งแสงขึ้นมา
อ๋อ เหมือนหมอกจางลงแล้วแสงแรกก็เดินทางออกมาได้
ถูกต้องค่ะ แสงแรกที่ถูกปล่อยออกมาตอนนั้น พอเวลาผ่านไป เอกภพขยายตัว แสงนั้นก็ถูกยืดคลื่นออกไปเรื่อยๆ แล้วก็เย็นลงๆ จนกลายเป็นคลื่นไมโครเวฟจางๆ ที่เราตรวจจับได้จากทุกทิศทุกทางในปัจจุบัน เขาเรียกว่ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือ CMB Cosmic Microwave Background
เหมือนเป็นแสงเรืองๆที่หลงเหลือมาจากยุคเบบีของจักรวาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนภาพถ่ายวัยทารกของเอกภพเลย การค้นพบ CMB นี่สำคัญมาก ๆ ทำให้ทฤษฎี Big Bang น่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ พอเอกภพโปร่งแสงแล้ว ตอนนั้นมันก็ยังเป็นแค่กลุ่มแก๊สไฮโดรเจนกับฮีเลียม กระจายกระจายกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วพวกโครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างกาแล็กซี่หรือดาวฤกษ์มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงครับ
ทีนี้แรงโน้มถ่วงก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะ มันค่อยๆ ดึงดูดแก๊สในบริเวณที่มีความหนาแน่นสูงกว่า ให้มารวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ
แต่แก๊สอย่างเดียวมันพอหรอครับ ที่จะดึงกันจนเป็นกาแล็กซี่ใหญ่ ๆ ได้
คำถามดีมากค่ะ จริงๆ แล้วกระบวนการนี้เนี่ยได้รับความช่วยเหลืออย่างมหาศาลเลย จากสิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งนั้นก็คือสสารมืดหรือ dark matter ค่ะ
สสารมืด ไอสิ่งลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีอยู่ แต่เรายังตรวจจับโดยตรงไม่ได้เนี่ยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เชื่อกันว่าสสารมืดเนี่ยมีมวลมากกว่าสสารปกติที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยประมาณ 5 เท่า
โห เยอะมาก
สามารถก่อตัวเป็นกาแล็กซีแรก ๆ แล้วก็ดาวฤกษ์รุ่นแรก ๆ ได้ในช่วงประมาณ 180 ล้านปีหลังบิกแบง
ช่วงนั้นมีชื่อเรียกพิเศษไหมครับ
มีค่ะ เขาเรียกว่ารุ่งอรุณแห่งห้วงอวกาศ Cosmic Dawn เป็นยุคที่เอกภพเริ่มกลับมาสว่างไสวอีกครั้งด้วยแสงจากดาวฤกษ์รุ่นแรก
น่าสนใจครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับ เอกภพยังขยายตัวอยู่ไหม หรือว่าเริ่มช้าลงแล้ว
ยังขยายตัวอยู่ค่ะ แล้วก็ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ
คืออะไรครับ
มันกำลังขยายตัวเร็วขึ้นค่ะ
อ้าว เร็วขึ้นเหรอครับ ไม่ได้ช้าลงเหรอ
ไม่ได้ช้าลงค่ะ แต่เร่งความเร็วขึ้นไปอีก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีพลังงานลึกลับอีกอย่างหนึ่ง ที่เราเรียกว่าพลังงานมืด Dark Energy กำลังผลักดันให้เอกภพมันขยายตัวด้วยความเร่ง
พลังงานมืดอีกแล้ว ทั้งสสารมืด พลังงานมืด สรุปว่าของลึกลับเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปริศนาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาลวิทยาปัจจุบันเลยค่ะว่าพลังงานมืดนี่มันคืออะไรกันแน่
และที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ พอรวมสสารมืดกับพลังงานมืดที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย มันคิดเป็นประมาณ 95%ของทุกสิ่งในเอกภพเลย
ถูกต้องค่ะ
หมายความว่าสสารปกติที่เป็นดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ กาแล็กซี่ ตัวเราเนี่ย คือแค่ประมาณ 5%เท่านั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่ 5%เท่านั้นจริง ๆ มันบอกเราว่า โอ้โห เรายังมีความรู้เกี่ยวกับเอกภพน้อยมากๆ มากๆ เลย
แล้วเรื่องจุดจบของเอกภพนี่พอจะบอกได้ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไง
ก็มีหลายทฤษฎีนะคะ อย่างเช่น ถ้าแรงโน้มถ่วงมันมากพอ สุดท้ายมันอาจจะดึงทุกอย่างกลับมารวมกันแล้วยุบตัวลง เรียกว่า Big Crunch
เหมือนย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ แต่ว่าหลักฐานในปัจจุบันเนี่ยมันดูจะเอนเอียงไปอีกทางมากกว่า คือเอกภพน่าจะขยายตัวไปเรื่อยๆ ตลอดกาลอาจจะค่อยๆ ขยายตัวช้าๆ จนทุกอย่างเย็นลง แล้วก็กระจัดกระจายห่างกันไปเรื่อยๆ เรียกว่า Big Freeze หรือ Big Chill หรืออาจจะเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่โครงสร้างทุกอย่าง แม้แต่อะตอมเองก็ถูกฉีกกระชากออกจากกัน เรียกว่า Big Rip
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งความเป็นไปได้หลังๆ เนี่ยมันสอดคล้องกับอิทธิพลของพลังงานมืดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มากกว่า
เอาละครับ นั่นก็คือเรื่องราวของจักรวาลตามที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่อธิบาย เป็นภาพของการขยายตัว การเปลี่ยนแปลง มีวิวัฒนาการ และก็เต็มไปด้วยปริศนาที่เรายังต้องค้นหากันต่อไป ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับ มาสำรวจเรื่องเดียวกันนี้ผ่านภูมิปัญญาของทางฝั่งพุทธศาสนาดูบ้าง ซึ่งมีกรอบคิดและก็ประวัติศาสตร์ที่แตกต่างออกไปมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ในมุมมองของพุทธศาสนาเนี่ยจักรวาลหรือโลกธาตุไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวแบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ
เอ้า ไม่ได้มีอันเดียวเหรอครับ
ค่ะ ท่านว่าอาจจะมีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเลย เรียกว่าอนันตจักรวาล ซึ่งจักรวาลเหล่านี้รวมกันเป็นระบบที่เรียกว่าโลกธาตุ มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่ และที่สำคัญคือจักรวาลเหล่านี้ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะคะ แต่มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลาย ดับไป แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ วนเวียนไปเป็นวัฏจักร
วัฏจักร เหมือนสังสารวัฏเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่ากัปซึ่งเป็นหน่วยเวลาที่ยาวนานมาก
คล้ายๆกับชีวิตคนเลยนะครับ มีเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็วนกลับมาเกิดใหม่ แต่นี่เป็นสเกลระดับจักรวาลเลย แล้วโครงสร้างของจักรวาลหนึ่งๆตามความเชื่อทางพุทธเนี่ยเป็นยังไงครับ เห็นว่ามีเขาพระสุเมรุด้วย
ใช่ค่ะ ตามคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ยศูนย์กลางของจักรวาลหนึ่งหนึ่งก็คือเขาพระสุเมรุ สิเนรุ ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรแล้วก็มีทวีปใหญ่ 4 ทวีปอยู่ทั้ง 4 ทิศ
โลกมนุษย์เราอยู่ทวีปไหนครับ
โลกมนุษย์เราอยู่ในทวีปทางทิศใต้ที่ชื่อว่าชมพูทวีปค่ะ แล้วก็จะมีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โคจรรอบๆเขาพระสุเมรุทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
แล้วพวกสวรรค์นรกล่ะครับ อยู่ตรงไหน
เหนือเขาพระสุเมรุขึ้นไปก็จะเป็นสวรรค์ชั้นต่างๆ ค่ะ มี 6 ชั้นที่เรียกว่ากามาวจรภูมิหรือกามภูมิ อย่างชั้นดาวดึงส์ที่เราคุ้นชื่อกัน แล้วสูงขึ้นไปอีกก็เป็นพรหมโลก ซึ่งเป็นภพภูมิที่ละเอียดประณีตกว่า แบ่งเป็นรูปพรหม16 ชั้น แล้วก็อรูปพรหมอีก 4 ชั้น ซ้อนๆกันขึ้นไปค่ะ
โห เป็นภาพจักรวาลที่มีหลายมิติ หลายภพภูมิซ้อนกันอยู่จริง ๆ นะครับ ทีนี้จุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่องการแตกดับของจักรวาล หรือที่เรียกว่าโลกธาตุแตกเนี่ย เห็นว่าในคัมภีร์มีการเชื่อมโยงสาเหตุของการแตกดับ เข้ากับสภาวะจิตใจของสิ่งมีชีวิตในยุคนั้น ๆ ด้วยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นแนวคิดที่โดดเด่นและแตกต่างจากมุมมองวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนเลย คือในทางพุทธศาสนาเชื่อว่า ถ้าหากยุคไหนสมัยไหน จิตใจของสรรพสัตว์โดยรวมถูกครอบงำด้วยกิเลสประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างรุนแรงและเป็นส่วนใหญ่ มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้โลกธาตุหรือจักรวาลนั้น ถึงกาลพินาศด้วยพลังงานธรรมชาติที่สอดคล้องกับกิเลสนั้นๆค่ะ
เดี๋ยวกิเลสของคนเนี่ยนะครับ ไปเชื่อมโยงกับภัยพิบัติระดับทำลายจักรวาลได้เลยเหรอครับ มันมีแบบไหนบ้างครับเนี่ย
หลักๆที่ท่านกล่าวไว้มี 3 แบบค่ะ คือ 1. พินาศด้วยไฟ อันนี้จะเชื่อมโยงกับกิเลสตระกูลราคะ หรือความโลภ ความอยาก ความกำหนัดที่มันมีพลังเผาผลาญรุ่มร้อน อันนี้จะเกิดบ่อยที่สุดค่ะ 2. พินาศด้วยน้ำ น้ำกรด อันนี้จะเชื่อมโยงกับกิเลสโทสะ คือความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท ซึ่งมีฤทธิ์กัดกร่อนทำลายล้าง อันนี้เกิดรองลงมา 3. พินาศด้วยลม อันนี้เชื่อมโยงกับโมหะ คือความหลง ความไม่รู้ อวิชชา อันนี้แม้จะเกิดน้อยที่สุด แต่ถือว่ารุนแรงที่สุด ทำลายล้างได้สูงที่สุดเลยค่ะ
โหการที่สภาวะจิตภายในส่งผลกระทบต่อความเป็นไปของจักรวาลภายนอกได้ถึงขนาดนี้ เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะครับ แล้วกระบวนการพินาศที่ว่าเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนครับ
รุนแรงมากค่ะ อย่างพินาศด้วยไฟเนี่ยไม่ใช่แค่ไฟไหม้ธรรมดานะคะ มันจะเริ่มจากภัยแล้ง ฝนไม่ตกเลย แล้วดวงอาทิตย์จะค่อยๆ ปรากฏเพิ่มขึ้นทีละดวง ทีละดวง
เดี๋ยวดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ จนครบ 7 ดวง ลองนึกภาพความร้อนขนาดนั้นดูนะคะ มันจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างจนเหือดแห้งเป็นผุยผง ไหม้ลามไปถึงสวรรค์ชั้นล่างๆ และพรหมโลกชั้นต้นๆเลย
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แล้วถ้าพินาศด้วยน้ำหรือลมล่ะครับ
ถ้าพินาศด้วยน้ำก็จะเป็นฝนชนิดพิเศษ อาจจะเป็นน้ำกรดที่มีฤทธิ์รุนแรงตกลงมาละลายทุกสิ่งทุกอย่างไปจนถึงพรหมโลกชั้นที่สูงขึ้นไปอีก ทุติยฌานภูมิ ส่วนพินาศด้วยลมก็จะเป็นพายุที่รุนแรงมหาศาล พัดทำลายทุกสิ่งให้แหลกละเอียดแตกสลายไปหมดเลยค่ะ ทำลายได้สูงถึงพรหมโลกชั้นที่สูงกว่าน้ำอีกตติยฌานภูมิ
แล้วสิ่งมีชีวิตล่ะครับ พอถึงเวลาโลกธาตุแตกนี่มีทางรอดบ้างไหม หรือว่าต้องดับไปพร้อมกับจักรวาลเลย
สำหรับพรหมในชั้นที่อยู่สูงกว่าระดับการทำลายล้างในแต่ละแบบ ท่านก็จะรอดพ้นไปได้ค่ะ ส่วนสิ่งมีชีวิตในภพภูมิต่ำๆลงมา รวมถึงมนุษย์เราเนี่ย ท่านว่าจะมีเทวดาใจดี ชื่อว่าโลกวิทูเทวดา มาเป่าประกาศเตือนภัยล่วงหน้าเป็นแสนๆปีเลยนะคะ
เตือนล่วงหน้าเป็นแสนปี เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้สรรพสัตว์ที่ยังพอมีสติปัญญาเนี่ยได้เร่งทำความดีสร้างกุศล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการฝึกสมาธิทำฌานเพื่อจะได้ไปเกิดใหม่ในพรหมโลกชั้นสูงๆที่รอดพ้นจากภัยพิบัตินั้นๆค่ะ
เหมือนเป็นการอพยพทางจิตวิญญาณก่อนที่หายนะจะมาถึง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ส่วนสัตว์ในอบายภูมิหรือผู้ที่ไม่มีโอกาสได้ทำฌานก็อาจจะต้องดับไปพร้อมกับโลกธาตุนั่นเอง
เป็นระบบที่มีทั้งการเตือนภัยและทางรอดที่น่าสนใจมากๆครับ และพอจักรวาลเก่าดับไป กลายเป็นความว่างเปล่าหรือสุญญตาไปช่วงหนึ่งแล้ว การเกิดใหม่ของจักรวาลมันเริ่มขึ้นยังไงครับ
ค่ะ หลังจากความว่างเปล่าผ่านพ้นไปช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะเริ่มมีฝนตกปรอยๆลงมา เกิดเป็นน้ำท่วมไปทั่ว แล้วบนผิวน้ำนั้นก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าง้วนดิน หรือปัทวีรสปรากฏขึ้นมาค่ะ ลักษณะท่านว่าเหมือนครีมหรือเนยใสที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ มีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสอร่อยด้วย
ง้วนดินนี้เองที่เราเคยได้ยินในเรื่องกำเนิดมนุษย์ยุคแรกๆใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าพอพรหมจากชั้นอาภัสราพรหมซึ่งเป็นชั้นที่รอดพ้นจากไฟบรรลัยกัน ที่หมดอายุไขจากพรหมโลก ก็จุติหรือตายลงมาเกิดในโลกที่กำลังก่อตัวใหม่นี้ ตอนแรกที่ลงมาเนี่ยก็ยังมีกายทิพย์มีรัศมีสว่างไสวเหาะเหินได้ไม่ต้องกินอะไร
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
แต่พอท่านเห็นง้วนดินก็เกิดความอยากลองขึ้นมาค่ะ พอลองเอานิ้วจิ้มง้วนดินมาดมมาชิมดู ก็ติดใจในรสชาติ เกิดตัณหาหรือความอยากขึ้น พอทานง้วนดินเข้าไปมากๆ รัศมีกายที่เคยสว่างก็หายไป กายก็เริ่มหยาบขึ้น เริ่มหนัก เหาะไม่ได้ แล้วก็เริ่มเกิดความแตกต่างทางผิวพรรณ คนสวย คนไม่สวย เกิดการดูถูกเหยียดหยามกันขึ้น
จากพรหมกลายเป็นมนุษย์ยุคแรกเพราะติดใจในรสชาติง้วนดินนี่เอง แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาของสังคมมนุษย์ต่อๆมา
ใช่ค่ะ พอง้วนดินหมดไป ก็มีอาหารทิพย์อย่างอื่นที่หยาบลงมาเรื่อยๆ เกิดขึ้นแทน เช่น กระบิดดิน เครือดิน จนมาถึงข้าวสาลีที่เกิดขึ้นเอง ไม่ต้องปลูก แต่มีเมล็ดใหญ่ มีคุณค่าทางอาหารมาก
ตอนนั้นก็ยังสบายอยู่สิครับ ข้าวเกิดขึ้นเอง
ใช่ค่ะ แต่แล้วก็มีคนหัวใส เริ่มเกียจคร้าน ไม่อยากออกไปเก็บข้าวทุกวัน ก็เลยเก็บมากักตุนไว้เยอะๆ พอคนอื่นเห็นก็ทำตามกัน เกิดการกักตุน แย่งชิงพื้นที่ สุดท้ายข้าวสาลีทิพย์ที่เคยเกิดเองก็หายไป ต้องเริ่มมาเพาะปลูกกันเอง
อ๋อ จุดเริ่มต้นของการเกษตร การแบ่งปัน การลักขโมย การปกครองต่างๆ นานา
ถูกต้องค่ะ ควบคู่ไปกับการปรากฏของเพศชายหญิง การสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย การเกิดขึ้นของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ กลางวันกลางคืน จนกลายเป็นโลกและสังคมมนุษย์แบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่วนเวียน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป แล้วก็กลับมาเกิดใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม พอฟังทั้งสองมุมมองเทียบกันแล้วเนี่ย มีจุดไหนที่น่าสนใจหรือพอจะเปรียบเทียบกันได้บ้างครับ ระหว่างบิกแบงของวิทยาศาสตร์กับจักรวาลวิทยาแบบพุทธ
มีหลายประเด็นเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นชัดๆ เลยคือ จุดเริ่มต้นมันต่างกันมาก วิทยาศาสตร์เริ่มจากจุด singularities ที่เล็กร้อนหนาแน่นมากๆ ส่วนพุทธศาสนาเหมือนจะเริ่มจากสภาวะหลังการดับสลายของจักรวาลก่อนหน้า อาจจะเป็นน้ำหรือความว่างเปล่า แล้วค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาใหม่
แต่ทั้งคู่ก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงการวิวัฒนาการเหมือนกันนะครับ จากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง ไม่ได้หยุดนิ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดร่วมที่น่าสนใจ แล้วก็เรื่องขนาดและความกว้างใหญ่ไพศาล
อ๋อ จริงด้วย วิทยาศาสตร์พูดถึงกาแล็กซี่เป็นแสนล้านแห่ง เผลอๆอาจจะมีพหุภพ multiverse หรือจักรวาลคู่ขนานอื่น ๆ อีก
ส่วนทางพุทธก็พูดถึงอนันตจักรวาล คือมีจักรวาลมากมายนับไม่ถ้วน รวมกันเป็นโลกธาตุ ซึ่งก็ให้ภาพความยิ่งใหญ่คล้ายๆกันนะคะ
แนวคิดเรื่อง multiverse นี้ก็น่าสนใจนะครับ ถึงแม้จะมาจากฐานคิดคนละแบบเลยก็ตาม คือวิทยาศาสตร์มาจากทฤษฎีการพองตัว หรือกลศาสตร์ควอนตัม ส่วนพุทธมาจากคำสอนในคัมภีร์
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ อีกจุดที่ต่างกันมาก ๆ เลยก็คือ แรงขับเคลื่อนเบื้องหลังวัฏจักรนี้ วิทยาศาสตร์จะเน้นไปที่กฎทางฟิสิกส์ใช่ไหมคะ แรงโน้มถ่วง แรงพื้นฐานต่างๆ หรืออาจจะรวมถึงพลังงานมืด สสารมืดที่เรายังไม่รู้จักดี
ครับ
แต่พุทธศาสนาเนี่ยจะเชื่อมโยงวัฏจักรการเกิดดับของจักรวาลเข้ากับกรรม แล้วก็สภาวะจิตใจ หรือกิเลสของสรรพสัตว์โดยรวมเป็นหลักเลย
วิธีการเข้าถึงความรู้หรือวิธีวิทยาก็ต่างกันด้วยนะครับ วิทยาศาสตร์นี่เน้นการสังเกต การทดลอง หลักฐานเชิงประจักษ์ที่วัดได้ จับต้องได้ อย่างเช่น การตรวจวัด CMB หรือการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี
ใช่ค่ะ ขณะที่ความรู้ทางพุทธศาสนาส่วนใหญ่จะมาจากการปฏิบัติทางจิต การเข้าถึงด้วยสมาธิ การตรัสรู้ หรือการศึกษาจากคำสอนที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ต่างๆ แม้ว่าจะมีหลักกาลามาสูตรที่สอนไม่ให้เชื่ออะไรง่าย ๆ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง แต่บริบทของการพิสูจน์นั้นก็อาจจะแตกต่างจากวิธีการทางวิทยาศาสตร์อยู่บ้างค่ะ
มีความพยายามจะเชื่อมโยงหรือหาจุดร่วมระหว่างสองแนวคิดนี้บ้างไหมครับ อย่างเช่น แนวคิดเรื่องสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะที่มีคนเคยพูดถึงว่าวิทยาศาสตร์อาจจะอธิบายโลกในระดับความจริงโดยสมมุติ คือโลกที่เราสัมผัสรับรู้กันทั่วไป ส่วนพุทธศาสนามุ่งไปสู่ความจริงสูงสุด หรือปรมัตถสัจจะที่เหนือไปกว่านั้น
ก็มีผู้เสนอแนวทางในการพิจารณาแบบนั้นอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ตีความจนเกินเลยไปนะคะ เพราะมาจากคนละกรอบคิดกันจริง ๆ แต่ก็น่าสนใจว่ามีนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกบางท่าน อย่างนีลส์บอร์หรือโอเพนไฮเมอร์ผู้สร้างระเบิดปรมาณู ก็เคยแสดงความเห็นว่าบางแนวคิดในฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับปรัชญาตะวันออกเหมือนกัน
อย่างเช่น เรื่องอะไรครับ
อย่างเรื่องบทบาทของผู้สังเกตการณ์ที่มีผลต่อสิ่งที่ถูกสังเกต หรือหลักความไม่แน่นอน ซึ่งบางคนมองว่ามันอาจจะไปพ้องกับแนวคิดเรื่องอนัตตาหรือสุญญตาในพุทธศาสนาได้เหมือนกันค่ะ
ดูเหมือนว่า โดยรวมๆแล้ว พุทธศาสนาอาจจะถูกมองว่า มีความขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์น้อยกว่าบางศาสนาหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะในเรื่องกำเนิดโลกหรือจักรวาล เพราะดูจะเน้นเรื่องการตรวจสอบด้วยปัญญา การเข้าใจกฎธรรมชาติ มากกว่าการเชื่อในผู้สร้างแต่เพียงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ก็มีมุมมองแบบนั้นอยู่เหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่ามีความสอดคล้องกันในแง่ของการเป็นระบบที่พยายามสืบค้นหาความจริงเหมือนกัน แม้จะมีเป้าหมายปลายทางและวิธีการที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็ตาม
ครับผม สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพใหญ่ๆ2ภาพเลยนะครับ เกี่ยวกับจุดกำเนิดและธรรมชาติของจักรวาล ทางฝั่งวิทยาศาสตร์กับทฤษฎีบิกแบงก็นำเสนอแบบจำลองที่พยายามอธิบายโดยอิงหลักฐานเชิงประจักษ์ การคำนวณทางคณิตศาสตร์ เปิดเผยให้เห็นเอกภพที่ไม่หยุดนิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ยังเต็มไปด้วยปริศนาใหญ่ ๆ ที่รอคำตอบ โดยเฉพาะเรื่องสสารมืด พลังงานมืด ที่เรารู้ว่ามีอยู่แน่ ๆ แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ซึ่งรวมกันแล้วก็ตั้ง 95%ของทั้งหมดน่ะ
ค่ะ ส่วนทางพุทธศาสนาก็เสนอภาพของจักรวาลที่เป็นวัฏจักร ไม่ได้มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดที่แท้จริง แต่เป็นการเกิดดับแล้วก็เกิดใหม่วนเวียนไปไม่สิ้นสุด โดยเชื่อมโยงความเป็นไปของจักรวาลในระดับมหภาค เข้ากับเรื่องของกรรม และสภาวะจิตใจของสิ่งมีชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นการเน้นย้ำสัจธรรมเรื่องความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง ในสเกลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยค่ะ
ทั้งสองระบบคิดนี้ต่างก็พยายามให้คำตอบกับคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำถามหนึ่งของมนุษยชาติ เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเรา และความเป็นจริงของเอกภพนี้ ด้วยเครื่องมือและมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางผ่านแนวคิดที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่พยายามทำความเข้าใจความเป็นจริงในมิติต่างๆ กันไป
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับไหนๆเราก็เห็นแล้วว่ามุมมองทางพุทธเนี่ยเขาเชื่อมโยงชะตากรรมของจักรวาลเข้ากับสภาวะจิตโดยรวมของสิ่งมีชีวิต อย่างราคะโทสะโมหะ แล้วทางวิทยาศาสตร์เองก็ยอมรับว่าความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับองค์ประกอบจริง ๆ ของเอกภพเนี่ยมันมีแค่หยิบมือเดียว แค่ 5%เท่านั้นเอง มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าบางทีการหันกลับมาทำความเข้าใจธรรมชาติของจิต หรือการรับรู้ consciousness ของเราเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งที่จะช่วยไขความลับของความเป็นจริง ไม่ว่าเราจะมองผ่านแว่นของวิทยาศาสตร์หรือพุทธศาสนาก็ตาม
อืม น่าคิดมากเลยนะคะ
หรือบางทีการกระทำความคิดคำพูดของเราทุกคนในวันนี้ในแต่ละวันเนี่ยมันกำลังร่วมกันสร้างอนาคตของโลก หรืออาจจะไกลกว่านั้นในระดับจักรวาลในแบบที่เราเองก็อาจจะยังคาดไม่ถึงอยู่หรือเปล่า ก็ลองเก็บคำถามนี้ไปขบคิดกันดูเล่นๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ